ก็เจอกันอีกคลิปหนึ่งพี่น้อง ก็ในเนื้อที่สวนยางเจอกันอีก พูดคุยกันเรื่องไอ้ สำหรับคนที่คิดว่า เอ่ออยากจะกลับมาอยู่บ้านเอ่อว่า เราควรจะทำยังไงเอ่อเราควรจะมีแผนยังไงเอ่อเพื่อที่จะ กลับมาแล้วนี่อืมจะได้ไม่ต้องไปหา งานทำกรุงเทพอีกเออคือจะได้ไม่ต้องแบบ เอ่อเขาเรียกว่ายังไงเข้าๆออกๆอิหยังประมาณนั้น เออ กะอันนี้เนี่ยพี่น้อง ผมสิมาบอกเทคนิคเอ่อแล้วก็วิธีการ อันนี้นี่ สำหรับไอ้ ทัศนิไอ้ทัศนคติแล้วก็วิธีการคิดของผมเด้อพี่น้องเด้อ อ่าที่ผมทำณตอนนี้นะเอ่อตอนนี้ก็ผมก็ ผมก็ยังไม่ได้กลับมาอยู่บ้านถาวรพี่น้องเออตอนนี้ผมก็ ยังไปทำงานที่อื่นอยู่เออ แต่ที่นี่ก็คือก็คือเที่ยวไปเที่ยวมาพี่น้องก็เที่ยวมาจอบสวนยางผมนี่แหละเออเที่ยวมาเบิ่งสวนยางผมนี่แหละ ก็คือว่านั่นนะคือ คือมันต้นยางผมก็มันมันยังไม่ใหญ่มากพี่น้องมันยังยังไม่ใหญ่มากเอ่อรายได้มันก็ ยังไม่เยอะเท่าไหร่เออเดือนหนึ่งก็ได้ เจ็ดแปดพันเออมันก็ผมผมประเมินดูแล้วว่าถ้ามาอยู่จริงๆนี่ทั้งครอบครัวนี่ รายได้เดือนหนึ่งเจ็ดแปดพันเนี่ยผมว่ามันมันคงจะไม่พอกินเออผมก็เลยยังยังไม่มาอยู่เออเอาไว้ให้ยางผมโตกว่านี้ก่อน เออแล้วถ้า อย่างน้อยๆเนี่ยมันต้องได้เดือนละหมื่นขึ้นพี่น้องเอออย่างน้อยๆนะเออเดือนละหมื่นขึ้นอยู่บ้านนอกเรานะมันถึงจะมันถึงจะพออยู่ได้บ้าง เพราะว่า ค่าโอ้มันหลายพี่น้องเออทั้ง สัมมาปิค่าพี่น้องเออก็เหมือนที่ผมบอกคือมาอยู่บ้านนอกเรานี่ ไอ้ที่เขาบอกว่าบ้านไม่ต้องเช่าข้าวไม่ต้องซื้อน่ะเออไม่มีเงินก็อยู่ได้อะอันนั้นมันมันเป็นโลกแห่งจินตนาการพี่น้องเออมาอยู่บ้านนอกเราเนี่ยผมบอกเลยมันมันได้ใช้เงินเหมือนเดิมมาแหละเออเผลอๆนี่มันมันอาจจะ ค่านู่นนี่นั่นเนี่ยมันอาจจะพอๆกับกรุงเทพเลยก็ได้เออแล้วอีกอย่างนี่ อยู่บ้านนอกเฮาเนี่ยพี่น้องมัน มันมีงานซัมมปีพี่น้องเออไหนจะซองผ้าป่า <laughs> แม่นบ่ไหนจะซองผ้าป่างานศพฌาปนกิจเอองานบวชงานแต่งอิหยังมันมันมันโอ้ยจิปาถะพี่น้องเอ้ยเออเพราะฉะนั้นนี่ เอาไปเอามาแล้วนี่ อยู่กรุงเทพนี่ ส่วนมากเนี่ยผมคิดว่ามันมันจะได้ใช้รายจ่ายเฉพาะการกินซะมากกว่าแม่นบ่การกิน เอ่อการการกินการเที่ยวซะมากกว่านะอยู่กรุงเทพนะแต่อยู่บ้านนอกเฮานี่ส่วนมากจะไม่ได้เที่ยวพี่น้องแต่มันจะเสียไปกับไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ ภาษีสังคมเออค่า ค่าค่าสังคมนี่แหละพี่น้องเออซองนั่นซองนี่มาแม่นบ่เอองานบวชงานแต่งอิหยังประมาณนั้นน่ะมันก็ มันก็มีมาตลอดนะพี่น้องมันเดี๋ยวเดี๋ยวฤดู ปีใหม่สงกรานต์อิหยังก็เดี๋ยวมีซองผ้าป่ามาเอองานโอ้สัมมาปีพี่น้องเออเพราะฉะนั้นนี่ ใครที่คิดอยากจะกลับมาอยู่บ้านนี่ ต้องวางแผนพี่น้องต้องวางแผนดีๆเอออย่าอย่าไปจินตนาการโลกสวยว่ากลับมาอยู่บ้านแล้วจะไม่ได้ใช้เงิน อันนั้นมันแค่จินตนาการพี่น้องเออคือเราต้องวางแผนเออเหมือนที่ผมเนี่ย อันนี้นี่พูดถึง แนวทางแล้วก็ความคิดของผมนะ คือตอนนี้เนี่ยผมไปเฮ็ดงานอยู่ทางอื่นอืมผมได้เงินจากทางอื่นเออแล้วก็ส่งเงินมา ให้ตอนแรกผมให้แม่ผมปลูกพี่น้อง อันนี้มันก็โตแล้วแหละได้หลายปีแล้วแหละเออมันก็เพิ่งจะเริ่มเปิดกรีดปี ปีที่แล้วพี่น้องเออเปิดกรีดปีที่แล้วเออปีนี้ก็เป็นปีที่สองเนี่ย ก็รายได้มันก็ยังไม่เพิ่ม เออคือ คือเราอายุน้อยๆนี่ ผมบอกเลยว่าอายุน้อยๆนี่ ถ้าถ้าเราคิดว่าเราไม่อยากไปไหนแล้วเออเราไม่อยากทำงานตลอดชีวิตแล้วนี่เราต้องวางแผนพี่น้องเออคืออย่างของผมนี่คือ แต่ก่อนผมก็ไปทำงานกรุงเทพพี่น้องไปทำงานกรุงเทพแล้วก็ส่งเงินมาปลูกยางให้แม่ปลูกยาง เออเพราะว่าอย่างเพราะว่าถ้าเราจะเริ่มปลูกยาง จะเริ่มหากินจากบ้านนอก จะเริ่มต้นสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยเกษตรนี่ มันไปไม่รอดพี่น้องเพราะว่าเกษตรมันใช้ระยะเวลา เพราะฉะนั้นนี่เราอายุน้อยๆเรายังมีแรงเยอะอยู่นี่ ไปหาดิ้นรนหาเงินจากทางอื่นมาพี่น้องเออมาเอาเอามาลงเอามาลงในเกษตรนี่แหละคือจังผมก็ปลูกยางเออผมปลูกยางตอนอายุ ประมาณสามสิบเออยี่สิบกว่าๆนั่นแหละเออตอนนี้ก็สามสิบกว่าแล้วแหละเออก็ยางนี่ก็เกือบสิบปีแล้วเออเกือบสิบปีแล้วแหละ เออก็ตอนนี้ก็เริ่มก็เปิดกรีดได้แล้ว เออมันแต่มันก็รายได้มันมันยังไม่คงที่เออแต่คือผมคิดว่าผมอายุสี่สิบแล้วนี่ผมผมก็น่าจะกลับมาอยู่บ้านได้แล้วแหละเออเพราะว่า มันพอมีรายได้แล้วไงพี่น้องเออมันพอมีรายได้แล้วเราก็มียางกรีดแม่นบ่ล่ะเออแต่สำหรับคนที่ไม่ได้วางแผนเนี่ย คือไปหาหางานก็ จะคิดแต่อยากกลับมาอยู่บ้านอย่างเดียว คิดแต่ว่าอยู่บ้านมันไม่ได้ใช้เงินเออคือโลกสวยน่ะเออ ผมเห็นหลายคนพี่น้องคิดแบบเนี้ยเออคือไปทำงานกรุงเทพนั่นแหละเออแล้วเบื่อกรุงเทพเบื่อแสงสีเบื่อความวุ่นวายเออแต่ลืมไปว่าตัวเองนี่ไม่ได้วางแผน ไม่ได้วางแผนว่าถ้ากลับมาอยู่บ้านเนี่ยมันต้องใช้เงินนะมันต้องมีธุรกิจเป็นของตัวเองเออแม่นบ่มันต้องมีรายรับเข้ามาน่ะเออแต่ไม่ได้วางแผนไงพี่น้องพอไม่ได้วางแผนก็กลับมาอยู่บ้านเออก็คิดว่ามันมันจะโลกสวยสุดท้ายแล้วเนี่ยได้กลับไปเฮ็ดงานกรุงเทพคือเก่าพี่น้องเออเพราะฉะนั้นน่ะคลิปนี้ก็มาฝากมาฝากมาเตือนสำหรับคนที่คิดอยากจะมาอยู่บ้าน อยู่ยังไงให้มันได้อยู่ยังไง ให้มันพออยู่พอกินเหมือนเขาเออไม่ใช่เราเห็นเขาเนี่ยเราเห็นเขาอยู่บ้านนอก เราก็คิดว่าโอ้ทำไมเขาอยู่ได้เขาไม่มีเงินเขาก็อยู่ได้ <laughs> มันไม่จริงหรอกพี่น้อง คน คนอยู่บ้านนอกน่ะ ต้องมีเงินสักหน่อยหนึ่งแหละ แม่นบ่ เพราะว่าหยัง เพราะว่าถ้าไม่มีเงินน่ะ จะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟ แม่นบ่ ไหนจะลูกไปโรงเรียนอีกล่ะ เออ แม่นบ่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอยู่บ้านนอกมันก็ใช้เงินพี่น้อง เราเห็นเนี่ย เรามองแค่ผิวเผินเนี่ย เราอาจจะบอกว่า โอ๊ย คนแก่คนเฒ่าเขาก็อยู่ได้ บ้านนอกเนี่ย เขาไม่มีเงินเขาก็อยู่ได้ ผมบอกเลยไม่ว่าจะแก่เฒ่าหรือว่าหนุ่มสาว ไม่มีเงินอยู่บ้านนอกไม่ได้ดอกพี่น้อง เออ ที่เขาอยู่ได้เพราะอะไร เพราะว่าลูกหลานจากกรุงเทพน่ะ เออ ส่งเงินมาให้ ส่งเงินมาให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายนี่แหละใช้ เออ เพราะว่าลำพังอ่ะ เบี้ยยังชีพเดือนละหกร้อยเจ็ดร้อยมันบ่พอกินดอกพี่น้อง เออ แต่ที่เขาอยู่ได้อะ ที่เขาอยู่บ้านนอกได้เนี่ย ก็อยู่ได้เพราะว่าลูกหลานนี่แหละส่งเงินมาให้ เออ คือจั่งแม่ผมก็คือกัน แม่ผม ทำไมแม่ผมอยู่บ้านนอกได้ล่ะ ก็เพราะอะไร ก็เพราะมีลูกหลานนี่แหละพี่น้อง มีผมนี่แหละ ด้วยที่เป็นคนส่งเงินมาให้ ให้แม่ใช้เนี่ย แม่นบ่ เพราะว่าลำพังเนี่ย ถ้าให้แม่จะหาเงินเอง แม่จะไปหามาจากไหน พ่อแม่ก็แก่แล้ว แม่นบ่ล่ะ เพราะฉะนั้นเราเป็นลูกเราก็ส่งเงินมาให้พ่อแม่เรานี่แหละใช้ เออ เพราะฉะนั้นนี่ เราต้องเบิ่งรายละเอียดพี่น้อง เออ เราต้องดูรายละเอียด ไม่ใช่เราเห็นว่า โอ๊ย คนทั่วไปเขาก็ยังอยู่บ้านนอกได้เลย เราทำไมเราจะอยู่ไม่ได้ มันต้องดูที่รายละเอียดพี่น้อง เออ ถ้า ถ้าบ่มีเงินก็ผมก็บอกเลย เจ้าก็อยู่ยากคือกันพี่น้อง มันมีค่าหลายๆอย่าง เออ โดยเฉพาะคนที่มีหนี้ด้วยนี่ ผมบอกเลย ถ้ามีหนี้ปุ๊บนี่ ถ้าไม่มีรายได้เข้ามาเนี่ย เออ หรือว่าถ้าไม่มีสวนยางกรีดเนี่ย หรือว่าไม่มี ไม่มีธุรกิจเป็นของตัวเองอะ ผมรับประกันเลย ร้อยหนึ่งขี้หมากองเดียว อยู่บ้านนอกเฮาเนี่ย ไม่มีทางหาเงินใช้หนี้ธกสได้ เออ ถ้าไม่มีธุรกิจเป็นของตัวเองนะ อยู่บ้านนอกนะ เออ เพราะว่าหยัง เพราะว่าบ้านนอกเฮาก็รู้ๆอยู่พี่น้อง เราจะไปทำอะไร เราจะ เราจะไปรับจ้างอะไร บ้านนอกเฮาน่ะ แม่นบ่ เราจะไปรับจ้างอะไร เอ้า มันไม่มีพี่น้อง มันไม่มีโรงงาน มันไม่มี เขาเรียกว่าอะไร มันไม่มีโรงงาน มันไม่มีรัฐวิสาหกิจ หรือมันไม่มีไอ้ร้านค้าร้านอะไรที่เขาจะจ้างเรา เออ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดิ้นรนไปทำงานกรุงเทพ เพื่อที่จะหาเงินใช้หนี้ เออ อยากมาอยู่บ้านจะต้องไม่มีหนี้ จะต้องไม่มีภาระ เออ แล้วก็ต้องมีรายได้เข้ามาทุกเดือนพี่น้อง เออ ต้องมีรายได้เข้ามาทุกเดือน เออ ถ้า ถ้าคุณคิดว่ามาอยู่บ้านนอกแล้วไม่มีรายได้ก็อยู่ได้ เออ อันนั้นน่ะมัน มันโลกสวย มันจินตนาการพี่น้อง อันนั้นน่ะมันแค่ในฝัน เออ เพราะว่าในโลกแห่งความเป็นจริงนี่ อยู่บ้านนอกเราต้องใช้เงินพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็สรุปเลยพี่น้อง ใครที่อยากจะกลับมาอยู่บ้านนอกเนี่ยต้องมีแผนรองรับพี่น้อง ต้องมีแผนรองรับ เออ คือจั่งของผมนี่ก็ ผมก็มีสวนยางพี่น้อง มีสวนยางกรีด เออ มันถึงถึงผมมาอยู่ ตอนนี้มันก็อยู่ได้นะ แต่มันอาจจะไม่พอกินพี่น้อง ผมก็เลยบ่ทันได้มาเออเพราะว่าผมก็อายุก็ยังไม่ถึงสี่สิบพี่น้องเออผมก็ไปดิ้นรนหาเงินทางอื่นเออซะก่อนเออพอเราอิ่มตัวแล้วค่อยกลับมาพี่น้องเออเพื่อเป็นแผนรองรับ เพราะฉะนั้นก็เกษตรถ้าสิเฮ็ดเกษตรให้มันมีรายได้นี่ก็ต้องเริ่มจาก ก็ต้องเริ่มจากที่เราอายุยังน้อยพี่น้อง เพราะว่าเราเริ่มอายุยังน้อยนี่เฮาสิได้เปรียบคนอื่นเด้เออคือจั่งของผมเนี่ย ผมปลูกตั้งแต่อายุสามสิบนี่เห็นบ่ยางนะตอนนี้ผมก็สามสิบกว่าเออก็ได้กรีดแล้วนี่เห็นไหมเออแม่นบ่เพราะฉะนั้นนี่ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งพี่น้องเออทำอะไรก็ตามเราต้องมีการวางแผนเพื่ออนาคตพี่น้องเอออย่าอย่าไปหากินไปวันๆพี่น้อง เพราะว่าคนเฮานี่มันมัน เราไม่รู้อนาคตไงเออแม่นบ่อย่างน้อยๆเราก็ต้องอยู่ถึงอายุหกสิบปีนะแม่นบ่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังมีเวลาเหลืออยู่ในบนโลกนี้ก็อีกหลายปี เพราะฉะนั้นเฮาก็วางแผนอนาคตพี่น้องเออวางแผนว่าอนาคตเราน่ะถ้าเราไม่มีแรงเออหรือว่าเราเจ็บป่วยเราตกงานอิหยังแบบนี้เฮามีแผนหนึ่ง สอง สามอิหยังเรามีแผนสาม สี่ ห้าอะไรรองรับเออคือจั่งแบบเนี้ยสมมุติว่าผมป่วยแม่นบ่สมมุติว่าผมป่วยเออผมกรีดยางเองไม่ได้แบบเนี้ยผมกลับมาอยู่บ้านแล้ว ผมกลับไอ้แต่ผมป่วยแบบเนี้ยผมก็ให้คนอื่นเขากรีดเออแบ่งกันห้าสิบห้าสิบก็ได้แม่นบ่เงินเราก็ยังเข้ากระเป๋าเราเหมือนเดิม ยังเดินต่อนะพี่น้องเออดีกว่าเราจะบ่มีแผนหยังเลยพอเจ็บป่วยฉุกเฉินมาไม่รู้จะเอาเงินมาจากไหนเออเพราะฉะนั้นก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งพี่น้อง อยากกลับมาอยู่บ้านให้มันอยู่ได้ เราก็ต้องมีแผนพี่น้องวางแผนไว้เออไม่ใช่มาอยู่เฉยๆไม่มีแผนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ารองรับเลยมันก็มันก็บ่แม่นพี่น้องเออเราแล้วเราต้องวางแผนพี่น้องเออเพราะว่า โลกของเรานี่ คือว่าล่ะมันคนอ่อนแอมันก็แพ้ไปแม่นบ่แต่สำหรับคนที่เขาฉลาดคนที่เขาวางแผนเนี่ย มันก็ก็อยู่ได้เออก็ลองพิจารณาเบิ่งพี่น้องเออคนเรามันต้องโง่มาก่อน มันไม่มีใครฉลาดหรอกพี่น้องเออแม่นบ่ก่อนจะนิ่งก็ต้องกลิ้งมาก่อนคือว่าล่ะก่อนจะฉลาดก็คือต้องโง่ก่อน มันเป็นเรื่องธรรมดาพี่น้องเออเรียนรู้กันไปพี่น้อง โอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้เล่าสู่กันฟังสวัสดีครับผม